Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธานหนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน 14 จังหวัด 72 จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือดด้วยอารยเกษตร วันที่ 7 ของโครงการ จังหวัดนครนายก ขบวนรณรงค์หยุดโลกเดือด Bike for Earth มุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งต้นไม้ เด็กๆตัวน้อยตั้งแถวโห่ร้องต้อนรับนักปั่นด้วยเสียงฆ้องและกลองยาว วันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องราวของสวนป่า100 ปีบ้านครูทอง เดินเท้าเข้าป่า โอบกอดต้นไม้ และอาบป่าอาบใจ
อันนี้เป็นต้นมั่งมี ตรงนี้เป็นยางนานะ
200 ปี
โอ้โหก็คือ ครูทองเกิดมาก็เห็นแล้วอ่ะ
ไม่รู้เนาะเกิน
คือก็เห็นเขาอ่ะ
ครูทองอายุเท่าไหร่ปีนี้
60แล้วอาจารย์
เห็นมันใหญ่อย่างนี้แล้วอ่ะ
ก็เห็นอยู่อย่าง
แปลว่ามันหลายร้อยปี
เนี่ย ต้นนี้ก็คือ 31,136 กิโลกรัมคาร์บอนนะคะต้นนี้ค่ะ
30 ตัน
นักปั่นทุกคนเข้าสู่ฐานเรียนรู้วิธีการวัดค่าปริมาณคาร์บอนเครดิต เริ่มต้นจากการวัดเส้นรอบวงต้นไม้ จากนั้นใช้สายวัดวัดระยะห่างจากโคนต้นไม้ ถึงจุดที่สามารถแหงนหน้ามองเห็นยอดไม้ แล้วใช้ไคลโนมิเตอร์ส่องไปยังยอดไม้ จะได้มุมองศาที่ระบุค่าแทน ให้นำตัวเลขค่าแทนคูณด้วยระยะห่าง บวกด้วยความสูงของผู้วัดนำผลลัพธ์ที่ได้ไปคูณกับเส้นรอบวง แล้วคูณกับ 0.0396 ก็จะได้ค่าการดูดซับคาร์บอน
สถานการณ์ที่จะทำให้ทุกคนมา ฟื้นฟูป่าหรือเก็บรักษาป่าหรือสร้างป่าใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้ทางออกทางหนึ่งซึ่งเขาคิดกันนะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคือการที่ เก็บตัวเลขว่าต้นไม้แต่ละต้นแต่ละสวนแต่ละป่าเนี่ยมันเก็บคาร์บอนไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าโลกปัญหาใหญ่คือคาร์บอนมันเกิน เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะสนับสนุนผ่านคาร์บอนเช่นสายการบินเนี้ยเราจะให้เขาหยุดบินมันไม่ได้สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ไว้เท่าไหร่ ก็เอาเงินส่วนหนึ่ง เอามาสนับสนุนให้คนอื่นให้คนยากคนจนหรือคนที่มีความพร้อม มาสร้างคาร์บอนลงมาเก็บไว้ในต้นไม้
จากนั้นนักปั่นได้ร่วมวงสนทนาแนวคิดการสร้างสวนป่า100 ปีของครูทอง ที่เกิดจากแรงบันดาลใจจากเด็กนักเรียนตาบอด
ประสบการณ์ก็คือพาคนตาบอดขึ้นภูกระดึงไปเดินป่าแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขามองไม่เห็นนะเขาสามารถลงมาบอกพ่อแม่หรือบอกเราได้ว่า สนสามใบมันเป็นยังไงมีต้นอะไรแล้วเขามีความมุ่งมั่นเลยที่จะบอกคนรอบตัวเขาว่าให้ปลูกต้นไม้วันนั้นน่ะมันเป็นการจุดประกายครูทองมากเลยก็จุดว่าเฮ้ยก็มาหันมองตัวเราเฮ้ย เราอะครบหมดเลยอะ เรายังไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยตั้งแต่วันนั้นนะครูทองก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะเรามีป่าอยู่แล้วเราก็ใฝ่ฝันว่าเราอยากจะทำเป็น ที่ให้เด็กอะ ให้โอกาสทุกๆคนเนาะไม่ใช่เฉพาะเด็ก
เด็กๆรออยู่ตรงนี้แล้วค่ะที่อยู่ตรงหน้าของพี่ๆทุกท่านนะคะ พวกเขาแม้ว่าเขาจะมีความบกพร่องทางการมองเห็น แต่หัวใจเขายิ่งใหญ่มาก พวกเขาไม่สามารถร่วมกิจกรรมกับพี่ๆได้ แต่ว่าเขาอยากจะร่วมส่งกำลังใจ เขาอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเทิดไท้องค์ราชัน ก็เด็กๆก็ได้เตรียมเพลงมาให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ชื่อเพลงต้นไม้ของพ่อเชิญรับฟังค่ะ
มาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อวันหนึ่งเราไปออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในภายเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามตามรอยที่พ่อตั้งใจ เราจะเทไฟให้ต้นไม้ของเรา ยังงดงาม
จากนั้นขบวน Bike for Earth ปั่นทางไกลไปตามถนนสุวรรณศรมุ่งหน้าสู่ดินแดนที่เคยแห้งแล้งแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นดินแดนแห่งผืนน้ำจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เขื่อนขุนด่านปราการชล นักปั่นได้เข้าไปเรียนรู้แนวคิดการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของเขื่อนชนิดต่างๆ โดยมีขุดด่านเป็นมัคคุเทศก์นำชมพิพิธภัณฑ์ วันนี้คณะนักปั่น Bike for Earth ได้เรียนรู้ถึงแนวทางการหยุดยั้งโลกเดือดด้วยคาร์บอนเครดิต การปลูกฝังเรื่องการรักป่ารักต้นไม้ให้กับเด็กๆ รวมไปถึงโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่จากน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับส่วนรวม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน วันที่ 8 นครนายก นครราชสีมา
ทุ่งฟ้าแสงทองสาด รวมพลังและศรัทธา คนกำลังจิตอาสา พุ่งทะยานสู่จุดหมาย ปั่นให้ไกลให้สุด จากใต้เหนือสู่ขอบฟ้า พี่น้องพร้อมเข้ามา เป็นแค่และขาบนควัดทอง
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมาร่วมแนวทาง ฟังธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นเพื่อโลก